สวัสดีครับ กลับมาพูดถึงเรื่องของที่ต่อจากเมื่อวานนะครับ หลังจากที่เรา เรียนรู้เรื่องของการทำงานของหน่วยไตเนาะใน อวัยวะนะครับที่เกี่ยวข้องกับการขับถ่ายของเสียนะครับ หลังจากเราเรียนรู้เรื่องโครงสร้างเนาะแล้วก็การทำงานของ ส่วนต่างๆในหน่วยไตไปแล้วนะครับ ทบทวนนิดนึงเนาะว่าหน่วยไตนะครับมีหน้าที่หลักๆอยู่ 3 อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือมีหน้าที่ในการกรอง นะครับหรือ filtration นะครับก็คือบริเวณของ glomerulus เนาะหรือหลอดเลือดนะครับที่แตกแขนง ลักษณะเหมือนกับตาข่ายนะครับแล้วก็ทำให้เลือดเนี่ยนะครับสามารถกรองผ่านโดยโมเลกุลขนาดเล็กเนาะก็กรองผ่านเข้ามาในส่วนของ ท่อหน่วยไตต่างๆนะครับส่วนโมเลกุลใหญ่ก็เข้าสู่หลอดเลือดนะครับ แล้วก็หน้าที่ที่ 2 ก็คือมีการดูดกลับหรือว่า reabsorption นะครับ ในบริเวณพื้นที่สีเขียวๆเนาะก็ไม่ว่าจะเป็นท่อหน่วยไตส่วนต้นนะครับดูดกลับของสารอาหารเนาะน้ำตาลกรดอะมิโน ส่วนของห่วงเฮนเล่นะครับ ก็ดูดกลับน้ำเนาะแล้วก็ส่วนของท่อขดส่วนท้ายนะครับอันนี้ก็จะมีการดูดกลับแร่ธาตุนะครับพวกโซเดียมนะครับพวกเกลือต่างๆนะครับรวมถึง มีหน้าที่ที่3นะครับก็คือการหลั่งหรือ secretion นะครับการหลั่งในที่นี้ก็คือมีการหลั่งสารเพื่อไปกระตุ้นการดูดกลับอย่างเช่น ถ้าต้องการให้ดูดกลับน้ำได้เร็วขึ้นนะครับหรือดูดกลับแร่ธาตุหรือเกลือแร่ให้มากขึ้นก็จะมีการหลั่งสารเนี่ยไปกระตุ้นการดูดกลับในบริเวณของท่อหน่วยไตให้ดูดกลับน้ำหรือว่าแร่ธาตุเนี่ยเมื่อร่างกายพบว่าในเลือดเนี่ยมีการขาดน้ำหรือขาดเกลือแร่นะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นหน้าที่หลักๆเนาะแล้วส่วนที่เป็นของเสียต่างๆที่ร่างกายเราไม่จำเป็นต้องใช้แล้วนะครับก็จะขับออกในรูปของปัสสาวะนะครับ ปัสสาวะของคนเรามีไนโตรเจนองค์ประกอบเนี่ยอยู่ในรูปของโมเลกุลที่เรียกว่ายูเรีย นะครับเรียกว่ายูเรียเนาะ อันนี้ก็จะเป็นตารางเปรียบเทียบให้เห็นนะครับว่าในน้ำเลือดเนี่ยเราประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับมีอะไรบ้างที่กรองผ่านไตออกมานะครับนักเรียนจะเห็นว่าโปรตีนเห็นไหมไม่มีการกรองผ่านเลยนะครับก็เพราะว่าโมเลกุลมันใหญ่ เนาะส่วนนอกนั้นเนี่ยเป็นที่เป็นโมเลกุลเล็กๆทั้งนั้นเลยนะครับกรดอะมิโนกลูโคสกรดยูริกยูเรียอะไรต่างๆนะครับรวมถึงน้ำเนาะอันนี้คือกรองผ่านโกลเมอรูลัสได้และถ้าขับออกเป็นปัสสาวะ เราพบว่ามีอะไรบ้างเอาแน่นอนน้ำนะครับเราถ่ายไปเป็นปัสสาวะอยู่แล้วยูเรียนะครับกรดยูริกต่างๆแร่ธาตุต่างๆแต่ตัวที่ผ่านแล้วต้องดูดกลับไว้หมดก็จะมีกลูโคสนะครับหรือน้ำตาลเนาะแล้วก็กรดอะมิโนเนาะเพราะนั้นตารางนี้ก็จะเปรียบเทียบให้เห็นว่า ในเลือดเรามีอะไรบ้าง อะไรที่กรองผ่านโกลเมอรูลัสบ้างแล้วก็อะไรบ้างที่เราขับออกมาเป็นปัสสาวะนะครับและอะไรบ้างที่มีการดูดกลับเอาไว้เนาะอันนี้ก็จะเป็น ข้อมูลรายละเอียดให้เรียนเห็นนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเราก็พูดไปแล้วเนาะเรื่องของประโยชน์ต่างๆหรือว่าสิ่งที่เราพบในปัสสาวะนะครับนอกจากสารที่เราบอกว่าเป็นของเสียแล้วเนาะบางอย่างที่เราบริโภคหรือกินเข้าไปหรือฉีดเข้าไปนะครับก็สามารถตรวจสอบพบในเลือดได้อย่างเช่นสารเสพติดต่างๆนะครับหรือว่า เราเอาความรู้เรื่องของ ฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการตั้งครรภ์หรือการหนาตัวของมดลูกเนาะ พบว่า มีการหลั่งเข้าไปในระบบเลือดแล้วก็ไปทำให้มดลูกมีการหนาตัวเนี่ย เวลาเราตรวจปัสสาวะนะครับ ก็สามารถตรวจฮอร์โมนตัวนี้ได้ด้วยนะเพราะว่าเรารู้แล้วณตอนนี้ว่าปัสสาวะก็คือของเหลวที่อยู่ในเลือดมาก่อนนั่นเองนะครับแต่ร่างกายเราขับออกไปนะครับเพื่อกำจัดของเสียในรูปของของเหลวเนาะเพราะฉะนั้นตรวจสารเสพติดหรือว่า ตรวจการตั้งครรภ์ก็สามารถตรวจจากปัสสาวะได้นะครับ ทีนี้ถ้าไตผิดปกติเนาะเมื่อวานเราก็จะพูดไปแล้วว่า ส่งผลอย่างไรก็แน่นอนแหละทำให้พวกของเสียที่เป็นพวกยูเรียต่างๆนะครับ สะสมอยู่ภายในเลือดแล้วก็ไม่มีการขับถ่ายคือไตไม่สามารถจะกรองของเสียที่เป็นพิษเหล่านี้ออกจากร่างกายได้เนาะก็เกิดภาวะที่เลือดเป็นพิษ นะครับ ทำให้ร่างกายเราทรุดโทรมลงเรื่อยๆนะวิธีการแก้บางทีก็ถ้าไม่มีการบริจาคหรือเปลี่ยนถ่ายนะครับปลูกถ่ายไตอันใหม่ก็ต้องไป โรงพยาบาลแล้วก็มีการฟอกไตเนาะก็คือใช้เครื่องมืออุปกรณ์ตรงนี้แหละก็คือไตเทียมนะครับ เจาะเลือดเข้าไปแล้วก็กรองของเสียนะครับโดยใช้เครื่องมือหลังจากนั้นได้เลือดที่สะอาดขึ้นก็ฉีดกลับเข้าไปเข้าสู่ร่างกายเนาะอันนี้ก็เรียกว่า เป็นการฟอกไตนะหรือใช้เครื่องไตเทียมนั่นเอง ทีนี้ ในใบงานหน้าที่4นะครับข้อสุดท้ายเนาะถามว่าการควบคุมปริมาณน้ำในร่างกายให้อยู่ในภาวะสมดุลเนี่ยมีการควบคุมการทำงานด้วยระบบประสาทและฮอร์โมนอย่างไร ในหนังสือเรียนอยู่ในหน้าที่30นะครับเผื่อนักเรียนเปิดดู ประกอบไปด้วยเนาะว่า อวัยวะหรือโครงสร้างที่เกี่ยวข้องนะครับกับการควบคุมสมดุลน้ำนะครับ ประกอบไปด้วยระบบประสาทมาเกี่ยวข้องด้วยก็คือสมองนะครับสมองส่วนหนึ่งที่สำคัญเลยจำไว้เลยนะสมองส่วนนี้นะครับถ้าพูดถึงการรักษาดุลยภาพไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำเรื่องของอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ย สมองส่วนที่สำคัญเลยแล้วก็เป็นตัวควบคุมเลยก็คือสมองชื่อว่าไฮโปทาลามัสนะครับ ทาลามัสนี่เป็นชื่อสมองนะครับตรงสีเหลืองๆในรูปเนาะส่วนไฮโปแปลว่าต่ำกว่าหรือแปลว่าล่างใช่ไหมเพราะนั้นไฮโปทาลามัสก็แปลว่าเป็นต่อมที่อยู่ใต้ทาลามัส ไฮโปทาลามัสก็คือใต้ทาลามัสอีกทีนึง เป็นต่อมเล็กๆ แต่ถ้านักเรียนเห็นรายละเอียดนักเรียนจะรู้เลยว่ามันมีความสำคัญต่อการมีชีวิตอยู่ของคนเยอะมากเลยนะครับเพราะว่า มันควบคุมเรื่องของฮอร์โมนต่างๆที่ทำให้ร่างกายเราทำงานปกติเพราะนั้นในร่างกายเราเนี่ย ระบบที่ควบคุมการทำงานให้เป็นปกติก็จะมีอยู่2อย่างก็คือระบบประสาทใช่ไหมที่เป็นตัวสั่งการแล้วก็ฮอร์โมนคือสารคัดหลั่งที่ร่างกายเราสร้างขึ้นนะครับแล้วก็ผ่านระบบเลือด ส่งต่อไปยังอวัยวะเป้าหมายนะครับให้มันมีกระบวนการหรือว่าให้มันมีการแสดงออกนะครับหรือมีกิจกรรมอะไรต่างๆเกิดขึ้นนะหัวใจเราเต้นเร็วหายใจเร็วขึ้นไฮโปทาลามัสก็เป็นตัวควบคุม นะครับที่ ทำให้เกิดอัตรานะครับการทำงานต่างๆในร่างกายเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเพราะว่ามันไปควบคุมเรื่องของการเอาตัวรอดของเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้น เป็นสมองส่วนที่สำคัญทีนี้ไฮโปทาลามัสนอกจากตัวมันจะเป็นส่วนของสมองแล้วนะครับเราพบว่ามันมีความสามารถในการเป็นสมองที่หลั่งฮอร์โมนได้ด้วยนะครับโดยฮอร์โมนที่ไฮโปทาลามัสจะหลั่งเนี่ยมีจริงๆมีอยู่2ชนิดแต่ตัวที่เกี่ยวข้องกับดุลยภาพของน้ำเนี่ยนะครับก็คือชื่อเต็มๆเนาะ anti diuretic hormone ฮอร์โมนรู้จักรู้แล้วฮอร์โมนคือสารที่ร่างกายเราสร้างขึ้นใช่ไหมครับ anti แปลว่าต่อต้าน diuretic แปลว่าปัสสาวะเพราะฉะนั้นความหมายก็คือฮอร์โมนที่ต่อต้านการสร้างปัสสาวะ แปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเราหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมา เราจะปัสสาวะน้อยถูกไหมต่อต้านการปัสสาวะ ก็คือถ้าหลั่ง ADH นะครูเรียกชื่อย่อเนาะ anti diuretic hormone ก็คือฮอร์โมน ADH เนี่ย ถ้าร่างกายเราหลั่งขึ้นมาก็แปลว่ามันจะกระตุ้นการดูดกลับน้ำนะครับที่ท่อหน่วยไตเนาะถ้านักเรียนเห็นในหนังสือเรียนเนาะเขาจะมีอีกชื่อหนึ่งนะครับว่า anti diuretic hormone เนี่ยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งเนาะเราเรียกว่า vasopressin นะครับ vaso ก็แปลว่าน้ำเหมือนกัน เนาะเพราะฉะนั้นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะหรือ H2O เนี่ยนะครับก็คือฮอร์โมนตัวนี้เลยเมื่อร่างกายเราขาดน้ำเมื่อไหร่สมองส่วนไฮโปทาลามัสจะหลั่งฟังดีๆนะ คือพอดีมันมีข้อมูลบางส่วนในหนังสือเรียนเนี่ยเวลาเขียนมามันอาจจะทำให้เราอ่านแล้วก็เข้าใจผิดพลาด ในหนังสือเรียนจะระบุว่า ไฮโปทาลามัสเนี่ยกระตุ้นให้ต่อมใต้สมองส่วนหลังเนี่ยนะครับหลั่งฮอร์โมน ADH แต่จริงๆแล้วเขาพบว่าฮอร์โมนตัวเนี้ย มันสร้างมาตั้งแต่ไฮโปทาลามัสแล้วเพราะฉะนั้น anti diuretic hormone เนี่ยเราจัดเป็นฮอร์โมนประสาทคือเซลล์ประสาทเป็นตัวสร้าง แต่แค่ว่าตัวไฮโปทาลามัสเนี่ยมันอยู่ลึก มันไม่สามารถที่จะไปใกล้ชิดกับหลอดเลือดได้โดยตรงและไม่สามารถหลั่งสารออกมาที่หลอดเลือดได้เลยมันก็เลยต้องมีช่องทางให้มันหลั่งผ่าน เพราะนั้น ADH สร้างที่ไฮโปทาลามัสแต่มันจะหลั่งผ่านต่อมใต้สมองส่วนหลัง นะครับเพราะนั้นให้ใช้ประโยคนี้เนาะ ADH สร้างนะครับโดยไฮโปทาลามัสแล้วก็หลั่งผ่านต่อมใต้สมองส่วนหลังเข้าสู่ระบบเลือดนะดูจากภาพได้เลยเนาะเพราะฉะนั้นใบงานหน้าที่4นะครับเขาถามว่าควบคุมการทำงานด้วยระบบประสาทและฮอร์โมนอย่างไรนักเรียนก็ตอบเลยเนาะอธิบายไปเลยว่า ADH เนี่ยสร้างจากไฮโปทาลามัสนะครับ เป็นฮอร์โมนประสาทเนาะแล้วก็หลั่งผ่านต่อมใต้สมองส่วนหลังเข้าสู่หลอดเลือด นะครับอวัยวะเป้าหมายที่มันจะไปมีผลก็คือที่หน่วยไต เนาะเพราะนั้นสร้างที่หัวนึกออกไหม ไฮโปทาลามัสนี่อยู่ที่สมองเพราะฉะนั้น หลั่งออกมาผ่านต่อมใต้สมองส่วนหลังเข้าสู่ระบบเลือดเลือดก็ไหลเวียนไปทั่วเลย ไปอวัยวะต่างๆเต็มเลยแต่เป้าหมายหรือตัวรับพูดง่ายๆตัวรับฮอร์โมนตัวนี้จะอยู่ที่หน่วยไตนะครับที่ตำแหน่งของ Loop of Henle จำได้เนาะ Henle ที่มีหน้าที่ในการดูดกลับน้ำเนี่ยเพราะฉะนั้นพอเลือดเนี่ย ผ่านเข้าไปยังหน่วยไตนะครับโดยกระบวนการกรองเนี่ย ฮอร์โมนตัวนี้ก็จะไปที่บริเวณห่วงเฮนเล่เนี่ยพอมีตัวนี้ไปจับปุ๊บเฮนเล่ก็จะรีบดูดกลับน้ำได้เร็วขึ้นก็กระตุ้นการดูดกลับน้ำภายในเลือดเนี่ยหลังจากที่ร่างกายเราขาดน้ำอาจจะท้องเสียติดเชื้อหรือว่ามีภาวะเสียเลือดอย่างรุนแรงเนาะร่างกายเราเริ่มขาดน้ำเนี่ยนะครับ ก็จะมีการกระตุ้น ADH เนาะโดยสมองเนี่ยสมองมันจะรับรู้ได้ไงอ่ะนักเรียนก็อย่าลืมสมองเนี่ยมีเลือดไปเลี้ยงถูกป่ะเพราะฉะนั้นเมื่อสมอง มีเลือดมาน้อยหรือว่าเลือดมันหนืดมีน้ำน้อยนะครับสมองก็จะรับรู้แล้วว่าตอนนี้ขาดน้ำ เมื่อสมองรับรู้ว่ามีการขาดน้ำก็จะกระตุ้นฮอร์โมนตัวนี้ออกมาทันทีนะครับโดยผ่านระบบเลือดเนาะแล้วก็ไปยังอวัยวะเป้าหมายก็คือที่หน่วยไตก็รีบดูดกลับน้ำเลือดก็จะมีน้ำปริมาณเพิ่มขึ้นทันทีนะครับไม่ได้ฉี่ออกไปเป็นน้ำเยอะๆแล้วรีบดูดกลับน้ำเก็บเอาไว้ในเลือดนะครับเพื่อให้เลือดมีความหนืดน้อยลงนะครับความเข้มข้นเจือจางลง นะครับเพื่อให้มีน้ำเยอะขึ้นเนาะแล้วก็มีการไหลเวียนได้เป็นปกติเพราะฉะนั้นในหน้าที่4ก็อย่าลืมวาดภาพเนาะเนี่ยโครงสร้างของสมองระบบประสาทแล้วก็ระบุตำแหน่งของไฮโปทาลามัสมาด้วยนะครับ แล้วก็ขยายความไปนิดนึงว่าไฮโปทาลามัสเป็นตัวสร้าง ADH นะครับผ่านมายังต่อมใต้สมองส่วนหลังแล้วก็เข้าสู่ระบบเลือดเพราะฉะนั้นก็วาดภาพรูปนี้นะหรือจะวาดภาพในหนังสือเรียนหน้าที่30ก็ได้นะครับแต่หน้า30จะบอกแค่ตำแหน่งว่าไฮโปทาลามัสอยู่ตรงไหนต่อมใต้สมองส่วนหลังตรงไหนนะครับแต่ก็ให้เพิ่มส่วนที่เป็นตัวฮอร์โมนเนาะว่าสร้างจากตรงไฮโปทาลามัสนะแต่หลั่งผ่านต่อมใต้สมองส่วนหลัง ก็วาดภาพนี้ลงไปด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะตอบคำถามแล้วว่ามันเกี่ยวข้องกับระบบประสาทแล้วก็ฮอร์โมนได้ยังไงบ้างนะครับ ต่อไป หน้าต่อไปหน้าที่5นะครับให้เติมข้อมูลแผนผังนะครับกลไกการรักษาดุลยภาพของน้ำ ให้ถูกต้องก็ใช้แผนภาพในหน้าที่31ประกอบ การตอบคำถามในใบงานได้เลยเนาะแต่เอาทีนี้ครูจะมาอธิบายไปทีละขั้นตอนนะครับว่า ซีกซ้ายนะสีเหลืองๆเนี่ย หรือสีน้ำตาลน้ำตาลเนาะกับซีกขวาที่เป็นสีน้ำเงินเนี่ย มันมีความแตกต่างกันอย่างไรเรามาดูทีละ part ก่อน นะครับ หัวข้อนี้พูดถึงปริมาณน้ำในร่างกายที่สมดุลก็คือเริ่มต้นเลยเนาะด้านซ้ายมือของเรานะครับจะเป็นด้านที่เมื่อร่างกายเราสูญเสียน้ำ อย่างเช่นในนี้เขาบอกว่าไง มีการออกกำลังกายเนาะแล้วเราเสียเหงื่อนึกภาพทุกคนเคยออกกำลังกายทุกคนเคยเสียเหงื่อ นะครับอาจจะไปเล่นกีฬาเนาะหรืออาจจะอยู่ในห้องที่ร้อนหรือวันนี้อากาศร้อนมากเลย เราสูญเสียเหงื่อเพราะฉะนั้นเมื่อเราขับเหงื่อแน่นอนการขับเหงื่อเพื่อระบายความร้อนถูกไหมทีนี้เลือดในร่างกายเราเนี่ยก็จะมีน้ำน้อยลงถูกไหมครับ เราก็เลยบอกว่ามันเป็นภาวะที่ร่างกายสูญเสียน้ำเมื่อร่างกายสูญเสียน้ำเกิดอะไรขึ้นความเข้มข้นของเลือดก็เพิ่มขึ้นก็คือเลือดหนืดถูกไหมร่างกายสูญเสียน้ำคือน้ำสูญเสียไปจากเหงื่อบ้างหรือปัสสาวะออกไปเยอะบ้างก็แล้วแต่แหละนะครับ ร่างกายเราจะพบว่าเลือดจะหนืด เลือดมีความเข้มข้นสูงเพราะนั้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองก็สมองรับรู้แล้วเฮ้ยตอนนี้เลือดหนืดมากเลยมีน้ำน้อย สมองก็จะกระตุ้นเลยเนาะโดยระบบประสาทที่เป็นตัวรออยู่แล้วนะครับก็คือไฮโปทาลามัส ไฮโปทาลามัสก็จะถูกกระตุ้น นะครับกระตุ้นอะไรบ้างเมื่อไฮโปทาลามัสถูกกระตุ้นหนึ่งเลยกระหายน้ำก่อน พอไฮโปทาลามัสถูกกระตุ้นว่าจะต้องเฮ้ยตอนนี้เลือดหนืดแล้วนะ มันจะสั่งการเลยเฮ้ยหิวน้ำ กระหายน้ำมากเลยเดินไปเลยเทน้ำใส่แก้วหรือไม่ใส่แก้วไม่ไหวแล้วไม่ทันละยกขวดดื่มได้เลยเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ไฮโปทาลามัสจะทำคือถ้าขาดน้ำเมื่อไหร่กระหายน้ำแล้วกระตุ้นการดื่มน้ำนะครับ ต่อไปทำอะไรอีกเมื่อกี้พูดไปแล้วเนาะไฮโปทาลามัสจะกระตุ้นนะครับตัวมันเองเนี่ยให้หลั่ง ADH นะครับ ผ่านมายังต่อมใต้สมองส่วนหลังให้มากขึ้นเพราะฉะนั้นอันนี้ แก้ไขจากข้อมูลในหนังสือเรียนเนาะในหน้า31เนี่ยมันจะบอกว่าไฮโปทาลามัสไปกระตุ้นต่อมใต้สมองส่วนหลังหลั่ง ADH ในจริงๆแล้วอย่างที่บอก ไฮโปทาลามัสเป็นตัวหลั่งแต่ว่าหลั่งผ่านเฉยๆนะครับ แล้วไงต่อ ADH ก็จะเคลื่อนที่ไปที่ระบบเลือดถูกไหมแล้วก็ไปยังหน่วยไตนะครับหน่วยไตเมื่อรับ ADH ตัวนี้มาจับตัวฮอร์โมนตัวนี้ได้ก็จะกระตุ้นให้มีการดูดกลับน้ำนะหน่วยไตกับท่อรวมมีการดูดกลับน้ำนะครับเร็วขึ้นมากขึ้นเมื่อมีการดูดกลับน้ำเร็วขึ้นมากขึ้นส่งผลให้เป็นไงครับเราก็จะปัสสาวะน้อยลงถูกไหมเมื่อปัสสาวะน้อยลงน้ำในร่างกายก็มีเพิ่มขึ้นอยู่แล้ว นั่นเองเพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือนะครับก็เติมคำตอบลงไปเนาะ ทีนี้มาฝั่งขวามือบ้าง ฝั่งขวามือถ้า วันนั้นอากาศเย็นเรากินน้ำเยอะมากเลยนะครับ ร่างกายไม่ได้ต้องการน้ำเยอะถูกไหมเพราะฉะนั้นเมื่อมีการดื่มน้ำเมื่อร่างกายเรามีน้ำเยอะทำไงล่ะร่างกายมีน้ำมากเลือดก็ เหลวถูกไหมเมื่อเลือดเหลวเราเรียกว่าความเข้มข้น นะครับลดลงนะก็คือเลือดเจือจางอ่ะมีน้ำเยอะเพราะนั้นทำไงสมองก็รับรู้เฮ้ยตอนนี้เลือดแบบ มีน้ำเยอะไปอ่ะนะครับ เจือจางมากเลยเพราะฉะนั้นเวลาลำเลียงหรือเวลาอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันก็ ส่งผลเนาะอาจจะแบบไหลเวียนเร็วเกินไปหรือเลือดแบบแทบเจือจางสารอาหารอะไรต่างๆเนี่ยนะครับละลายอะไรไปหมดละเนาะเพราะนั้นก็ น้ำเยอะไปทำไงดีก็ต้องกำจัดน้ำออกถูกไหมก็เลยถามว่าการกำจัดน้ำออกง่ายมากเลยเมื่อกี้ตอนขาดน้ำเนี่ยกระตุ้นใช่ไหมแต่พอร่างกายเรามีน้ำเยอะเกินไปแน่นอนมันก็ต้องไปลดการกระตุ้น นะครับหรือภาษาง่ายก็คือยับยั้งไม่ให้ไฮโปทาลามัสเนี่ยมีการหลั่ง ADH นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ADH ถูกยับยั้งไม่ให้หลั่ง มันก็ไม่มีฮอร์โมนตัวนี้ไปกระตุ้นการดูดกลับน้ำที่หน่วยไตถูกไหมเพราะฉะนั้นหน่วยไตกับท่อรวมก็จะดูดกลับน้ำลดลง นะครับ ก็ฉี่ออกไปเยอะขึ้น ปริมาณปัสสาวะก็จะ เยอะขึ้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะฉี่เป็นไงหน่อยใสหน่อยแต่ถ้าฝั่งซ้ายก็คือดูดกลับน้ำว่าเยอะขึ้นใช่ไหมปัสสาวะวันนั้นก็จะสีเข้มหน่อยมียูเรียเยอะหน่อยสีมันก็จะเข้มหน่อยเป็นสีเหลืองๆเข้มๆนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะมีกลิ่นเพราะว่าเป็นกลิ่นฉุนของยูเรียนั่นเองแต่ถ้ามาเป็นฝั่งขวาคือน้ำเยอะ เมื่อร่างกายเรามีน้ำเยอะเราก็จะกำจัดน้ำออกไปปริมาณมากปัสสาวะเราก็จะมีความใสเพราะว่ามันละลายถูกไหม สารที่เป็นของเสียเนี่ยได้เยอะเราก็จะฉี่ออกไปกลิ่นก็ไม่ค่อยมีนะครับเพราะฉะนั้น แผนผังในหน้าที่5นักเรียนก็เติมคำตอบลงไปเนาะ โดยใช้ข้อมูลจากหนังสือเรียนก็ได้หรือว่าในสไลด์ที่ครูขึ้นมาให้ดูก็ได้นะครับ โอเคนะคำถามต่อไปถามว่า จากการศึกษาข้อมูลเรื่องการรักษาดุลยภาพของน้ำอยากทราบว่าร่างกายใช้ระบบใดในการทำงานประสานกันบ้างนักเรียนก็จะพบว่า ร่างกายเรามีการรักษาดุลยภาพของน้ำเนี่ยเนาะหลักๆก็จะมีระบบประสาทถูกไหมครับที่เกี่ยวข้องกับการสร้างฮอร์โมน ADH ตัวนี้ นะครับแล้วฮอร์โมน ADH ตัวนี้ก็คือระบบของต่อมไร้ท่อหรือว่าระบบการสร้างฮอร์โมนเนาะเพราะฉะนั้นมี2ระบบละ สมองเป็นตัวควบคุมเฮ้ยตอนนี้เลือดหนืดนะตอนนี้เลือดจางนะเพราะนั้นระบบประสาทเป็นตัวจัดการอันที่2ก็คือระบบฮอร์โมนเนาะที่เป็นตัวควบคุมปริมาณการหลั่งฮอร์โมนนะครับที่เกี่ยวข้องกับการดูดกลับน้ำขึ้นมา แล้วก็มีเรื่องของ ผิวหนังถูกไหมก็คือเนื้อเยื่อของเราเนี่ย ที่ถ้าร่างกายเรามีอุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้นนะครับอากาศร้อนขึ้นก็น่าจะมีผลก็คือขับเหงื่อออกมามากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้น หลักๆก็จะพูดถึงระบบประสาทนะครับระบบฮอร์โมนแล้วก็ ผิวหนังในการกำจัดของเสียของเราเนาะหรือว่าเราเรียกภาษารวมๆกันว่าระบบขับถ่ายเพราะฉะนั้นมี3ระบบ ระบบประสาทระบบฮอร์โมนนะครับแล้วก็ระบบขับถ่ายนะเพราะฉะนั้นการรักษาดุลยภาพของน้ำเนี่ยมีอยู่3ระบบด้วยกันนะครับที่ต้องทำงานประสานกัน ระบบขับถ่ายก็จะมีทั้งขับเหงื่อที่ผิวหนังใช่ไหมแล้วก็ขับปัสสาวะนะครับ ที่เป็นในรูปของของเหลวเนาะได้ทั้ง2รูปแบบเลย เพราะนั้นก็ตอบลงไปในใบงานใน part นี้นะครับ ต่อไป ถ้าต้องการป้องกันลมแดดหรือ heat stroke ต้องทำอย่างไรนะครับ ถ้าต้องการ ป้องกันการเกิดลมแดดแน่นอนแหละเนาะก็ลมแดดก็เกิดจากการที่เราตากแดดนะครับแล้วเราสูญเสียน้ำเพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันแน่นอนแหละอันดับหนึ่งก็คือเมื่อมีอากาศร้อนจัดเราก็ต้องป้องกันตัวเองถูกไหมไม่ออกไปตากแดดหรือว่ามีอุปกรณ์ป้องกันตัวเอง นะครับคลุมผิวหนังเอาไว้ไม่ให้มันสัมผัสหรือว่าที่เราบอกว่ามีเสื้อผ้ามี ร่มเนาะที่เป็นพวก UV ต่างๆนอกจากป้องกัน ผิวของเราแล้วเนี่ยนะครับยังป้องกันการสูญเสียน้ำเนาะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่านักกีฬาบางคนเนี่ย เวลาไปออกกำลังกายหรือว่าไปวิ่งในที่ที่อากาศร้อนหรืออุณหภูมิสูงเนี่ยเขามักจะใส่เสื้อที่ปกคลุมผิวหนังถูกไหมไม่ได้ใส่เสื้อกล้ามไม่ได้ใส่กางเกงขาสั้นนะครับใส่กางเกงวอร์มใส่เสื้อวอร์มเนาะก็คือป้องกันไม่ให้ ผิวเนี่ยสัมผัสกับอากาศที่ร้อนแล้วก็เกิดการสูญเสียน้ำที่มากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ป้องกันได้ง่ายคืองดหรือว่าเลี่ยงเนาะอากาศที่ร้อนแล้วออกไปตากแดดนะครับอันที่2ก็แน่นอนแหละแต่ถ้าเกิดเราเกิดขึ้นแล้วล่ะเราก็ต้องชดเชยน้ำที่สูญเสียถูกไหมให้มากขึ้นก็อาจจะดื่มน้ำนะครับ ให้มากขึ้นเนาะออกกำลังกายแล้วก็มีการดื่มน้ำนะครับและน้ำที่ดื่มเนี่ยก็ควรจะมีอุณหภูมิที่มันเป็นอุณหภูมิปกติเพราะว่าร่างกายเราร้อนแล้วถ้าไปดื่มน้ำเย็นในทันทีเนาะร่างกายเราปรับตัวไม่ทันเนี่ยก็จะเกิดนะครับ การ อุณหภูมิที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเนาะสมองเราเนี่ยหลอดเลือดมันจะหดตัวขยายตัวเนี่ยนะครับไม่สัมพันธ์กันนะอากาศกำลังร้อนอยู่หลอดเลือดกำลังขยายถูกไหมเพื่อให้เลือดไหลเวียนเร็วขึ้นระบายความร้อนมากขึ้นอยู่ๆไปกินน้ำเย็นนะครับความเย็นมันก็ต้องไปทำให้ร่างกายเฮ้ยตอนนี้เย็นหรือเปล่าร่างกายก็รีบหดตัวหลอดเลือดในทันทีเพราะนั้นเมื่อหลอดเลือดหดตัวในทันทีเนี่ย มันก็ทำให้เลือดไปเลี้ยงสมองไม่ทันเนาะนักเรียนก็จะเกิดหน้ามืดตาลายแล้วก็เป็นลมจากการที่ กินน้ำเย็นในขณะที่ร่างกายเราร้อนนะครับอันนี้ก็จะไปเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของดุลยภาพของอุณหภูมิเนาะซึ่งเดี๋ยวจะพูด ในเรื่องต่อไปนะครับเพราะฉะนั้น ก็เขียนคำตอบเนาะอธิบายไปในเรื่องของการเกิดลมแดด heat stroke เนี่ยว่าเราจะป้องกันตัวเองหรือว่าหลีกเลี่ยงนะครับ เหตุการณ์นี้ได้ยังไงบ้างเนาะส่วนกิจกรรมที่ 2.1 นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเปิดมา เราก็จะมาทำกิจกรรมนะครับแลบปฏิบัติการเรื่องนี้ทีนึงเนาะเพราะฉะนั้นเปิดใบงานหน้าที่ 6 อีกเรื่องเดียวนะครับสุดท้ายแล้วนะครับเขาบอกว่านอกจากหน่วยไตจะช่วยรักษาดุลยภาพของน้ำแล้วนะครับมันยังเกี่ยวข้องกับการรักษาดุลยภาพของแร่ธาตุอีกด้วย เนาะ เขาก็เลยบอกว่าให้นักเรียนสืบค้นข้อมูลนะครับการรักษาดุลยภาพของแร่ธาตุแล้วเขียนในรูปแผนผังให้ถูกต้องเนาะอันนี้ก็ไม่ยาก นะครับอยู่ในหนังสือเรียนเหมือนกันหน้าที่34นะครับนักเรียนก็จะเปิดหน้าที่34ดูได้เลยเนาะว่าการรักษาดุลยภาพของ แร่ธาตุนะครับก็จะมีแน่นอนแหละอย่างที่ครูบอกไปแล้วไงว่าไตเนี่ยมีหน้าที่ในการดูดกลับแร่ธาตุถูกไหมที่ท่อขดส่วนต้นโทษส่วนท้ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้าร่างกายเรามีแร่ธาตุปริมาณเหมาะสมมันก็ไม่ต้องดูดกลับเยอะก็ถ่ายออกไปพร้อมกับปัสสาวะแต่ถ้าเมื่อไหร่ร่างกายเรารู้สึกว่าขาดแร่ธาตุโดยเฉพาะพวกเกลือนะครับโซเดียมต่างๆเนี่ย Na โซเดียมเนาะ เมื่อร่างกายเราขาดโซเดียมอย่างเช่นท้องเสีย นะครับท้องเสียเนี่ยเราไม่ดูดกลับน้ำแล้วเราถ่ายท้องอย่างรุนแรงถูกไหมแร่ธาตุต่างๆก็จะไม่ถูกดูดกลับไปด้วยเพราะฉะนั้นเราจะสูญเสียเกลือแร่อย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นทำไงล่ะแน่นอนแหละหนึ่งไปต้องไปดื่มเกลือแร่ทดแทน2หรือให้น้ำเกลือแต่ร่างกายเราก็จะมีกลไกว่าถ้าเราไม่ได้ดื่มเพิ่มถ้าเราไม่ได้ฉีดเพิ่ม ไตเรามีหน้าที่ในการดูดกลับเกลือแร่หรือแร่ธาตุได้ด้วยนะครับโดยฮอร์โมนที่เป็นตัวกระตุ้นนะครับชื่อว่าฮอร์โมนอัลโดสเตอโรน ตัวนี้ทีนี้ในแผนผังในหนังสือเนาะก็จะพูดถึงว่าถ้ามีปริมาณโซเดียมต่ำทำไงกระตุ้นโครงสร้างตัวหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้ๆไตเนาะเราเรียกว่าต่อมหมวกไตนะครับต่อมหมวกไตภาษาอังกฤษใช้คำว่า adrenal gland gland แปลว่าต่อมหรือโครงสร้างหรืออวัยวะใช่ไหม gland นะครับ adrenal แปลว่าไตเพราะนั้นต่อมหมวกไตก็คือเป็นต่อมที่มีรูปร่างคล้ายๆหมวกสามเหลี่ยมนะครับครอบอยู่บนไตทั้งสองข้างเนาะเราเรียกตัวนี้ว่าต่อมหมวกไตเพราะนั้นเมื่อร่างกายเราขาดโซเดียมนะครับ ต่อมหมวกไตก็จะกระตุ้นตัวมันเนี่ยนะครับรับรู้แล้วว่าตอนนี้โซเดียมขาดเนาะอยู่ข้างๆไตนี่เองเพราะนั้นก็จะหลั่งฮอร์โมนชื่อว่าออโดสเตอโรนนะครับมากระตุ้นให้หน่วยไตกับท่อรวมเนาะหน่วยท่อหน่วยไตส่วนท้ายนะครับกับท่อรวมเนาะ รีบดูดกลับโซเดียม พร้อมกับดูดกลับน้ำเพราะว่าเวลาเราจะดูดกลับพวกแร่ธาตุพวกนี้ ดูดกลับโดยตรงไม่ได้เราต้องให้มันละลายน้ำแล้วก็ดูดกลับไปพร้อมกับน้ำด้วยถูกไหมเพราะฉะนั้น ออโดสเตอโรนก็จะกระตุ้นการดูดกลับโซเดียมไปพร้อมกับน้ำนะครับเมื่อโซเดียมเข้าสู่ในเลือดเยอะขึ้น ปริมาณเลือดที่มีโซเดียมสูงขึ้นก็จะไปยับยั้งให้ต่อมหมวกไตบอกแกพอแล้วนะไม่ต้องหลั่งฮอร์โมนแล้วนะครับเพราะว่ามีโซเดียมในร่างกายเยอะแล้วด้วย โอเคนะเพราะฉะนั้นในใบงานหน้าที่6นะครับก็จะพูดถึงการทำงานนะครับหรือการรักษาดุลยภาพของ โซเดียมนะครับหรือแร่ธาตุในร่างกายนักเรียนก็ใช้ข้อมูลในหน้าที่34ในหนังสือเรียนนะครับ ตอบคำถามในข้อที่ในใบงานหน้าที่6เนาะเรื่องของดุลยภาพของแร่ธาตุได้เลยโอเคนะเพราะฉะนั้นวันนี้ พูดถึงดุลยภาพอยู่2เรื่องก็คือดุลยภาพของน้ำนะครับว่าน้ำมากน้ำน้อยร่างกายตอบสนองยังไงแล้วก็ดุลยภาพของเกลือแร่หรือแร่ธาตุนะครับว่าถ้าร่างกายเราขาดแร่ธาตุ มีกลไกในการกระตุ้นอย่างไรเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพูดถึงฮอร์โมนอยู่2ตัวเนาะ ADH นะครับ Anti Diuretic Hormone กระตุ้นการดูดกลับน้ำและก็ฮอร์โมนตัวที่2คือ Aldosterone กระตุ้นการดูดกลับโซเดียมหรือแร่ธาตุนะครับเพราะนั้นก็ถึงใบงานหน้าที่6แล้วนะครับ